สวัสดีค่ะ สาวอ้อมค่ะ สาวใต้ค่ะ วันนี้ก็
ค่ะเด็กค่ะ
ค่ะวันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ
โอ้ยเรือกำลังจะออก
วันนี้พากันไปทานข้าวอีกแล้วนะคะวันนี้ไปทานข้าวที่ร้านมองโกเลียนะคะ เป็นร้านอาหารจีนค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่า อาหารจะอร่อยหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะแดดดีมากๆเลย เองนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะร้านบรรยากาศในร้านนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะมีผัด จัดเต็มเลยค่ะเจ๊
อย่าเอามาอายเขาไหม
<laughs> คุณแม่คนสวยนะคะเนี่ย
ค่ะ แม่มาค่ะแม่
อันนี้เขาเรียกปลาหมึกอะไรคะพี่
ไม่รู้อ่ะ
เขาเรียกปลาหมึกอะไรไม่รู้ อันนี้ก็ประมาณเป็นปูอัดนะคะ ปูอัด อันนี้ก็เป็นหมูแล้วก็เราก็เอาไปผัด เจ๊ก็ชำนาญในเครื่องปรุงใช่ไหมต้องปรุงยังไงนะที่ให้อร่อยนะ
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
เผ็ดเปรี้ยวหวานใช่ไหมเนี่ยนะคะเครื่องปรุงนะคะ
พุ่งรีพุ่งรี
ปรุงนะคะ ใส่พริกเยอะๆเลยค่ะ
ไม่มีชีสเนาะอยากจริงๆไม่อยากมา
ค่ะนี่ผัดนะคะนี่นะคะ เขาก็ผัดสดๆให้เราเลยนะคะ วอร์ฟอนคอมมาดู
Ja, Vietnam.
อ๋อเขาจะมาจากเวียดนามนะคะ นี่นะคะ ลุงเขาก็จะผัดน่าทานมากเลย มีซูชิด้วยนะคะนี่นะคะ แล้วก็มีแบบอาหารไทยด้วยแบบมีปอเปี๊ยะอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ตามด้วย ไอศครีมค่ะ เดี๋ยวก่อนใช่ไหมเนี่ย
อะไรก็แบบดูจานเดียว
ทารีนอร่อยไหมคะ
เป็นยูทูบเบอร์ไม่ได้
เป็นยูทูบเบอร์ไม่ได้เลย นี่ค่ะของเรา
เมนูต้น
ของเรานะคะ ผสมประสานอะไรไม่รู้อ่ะใส่ไปมั่วละ
ผัดก็เหมือนกัน
ใช่ไหมอันนี้ก็ผัด
อันนี้
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พวกเราทานอาหารอร่อยมากเลยค่ะ หมดเลยนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับสาวเหนือในสวีเดนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย